สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนทำลิ้นเนาะ ตัวอย่างไม่มีเลยนะคะตอนนี้ สิ่งที่จะใช้ก็คือเข็มก้นทองนะที่เราใช้เย็บงานนะ แล้วก็ไหมนมตัวนี้สีเดียวกับ ตัวผิวน้องนะคะ แล้วเราก็เริ่มกันเลย กำหนดอะ ลิ้นเราจะ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เราอยากเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะแต่ตัวนี้น่าจะทำให้ดูตรงกลางแล้วกันเนาะประมาณแถวที่3นะคะ1 2 3นี่แถวที่3นับจากจมูกนะคะ แล้วก็ทิ่ม ไหมเข้าไปนะ ไป เอาหัวเข็มมาออกตรงที่เรากำหนดเลยนะ นี่ก็คือตรงกลางนี่แหละ นะคะ ขึ้นมานะคะแล้วเราก็ จะทำ ความกว้างของลิ้นแค่หลักเดียวเนาะหลักนี้ เห็นไหมมันแค่หลักเดียวนะคะ ทิ่มเข้าไปแล้วก็สอดหัวเข็มออกมายังจุดเดิมที่เราเสียบไหมมาตะกี้เนาะ มันจะเสียบยากนิดนึงเพราะว่า พื้นที่เขาแคบเนาะ แล้วก็ เราจะใช้ไหมตัวนี้ที่เราเสียบมาตั้งแต่ที่แรกอะพันนะคะพันที่หัวเข็ม นับประมาณ16รอบเนาะ16 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และ16เนาะ อาจจะแถมก็ได้แถม1พันเยอะลิ้นยาวลิ้นก็จะยาวไปเรื่อยๆเนาะลิ้นมันก็จะ ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆ ใหญ่และยาวขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆปลดนะคะปลด ไหมออกนะคะค่อยๆคลายไหมออก เนาะแบบนี้ ถ้าเรียกภาษาบ้านๆของเรา คนไทยก็จะเรียกการทำแบบนี้ว่าเป็นการทำตัวหนอนเนาะเห็นไหม ให้เราค่อยๆคลึงนะ ค่อยๆคลึงนะเห็นไหมค่อยๆคลึง ค่อยๆคลึงนะ มุมกล้องอาจจะแบบว่า ไกลไปนิดเนาะแต่ว่ามันลงต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่า มันจะชนกับมือนะก็ระวังมากกลัวมันจะชนนะ นี่เห็นไหม พยายาม คลึงให้เขาให้ตัวหนอนเขาเสมอกันนะ อย่าเพิ่งรูดเก็บนะคะ อย่าเพิ่งรูดเก็บ นี่พอตัวหนอนเขาเริ่มเสมอกันละ เริ่มแบบเราพอใจ เริ่มแน่น เริ่มพอใจละ ให้เรา รูดแน่นนะคะ รูดแน่นแบบนี้ นี่เห็นไหม ใกล้เป็นลิ้นแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจะยกให้ดูนะ ไหมตัวนี้จะมีความเปราะนิดนึงเนาะ นี่ พอเราได้แบบนี้แล้วเห็นไหม เป็นลิ้นแล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะ ให้มันยังไม่แน่นพอสำหรับเราเนาะ พอเราได้แล้ว เนาะ ก็ให้เรา เสียบหัวเข็มลงที่ฝั่งที่สองเนาะ แล้วก็เอาไปออกตรงไหนก็ได้เนาะ เพื่อซ่อนปลายไหมเนาะ นี่ เห็นไหม ซ่อน ยังไม่เสร็จนะ เราก็จะได้เป็นลิ้นที่มันแบบ โดเดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม มันยังไม่เป็นลิ้นเท่าไหร่เนาะ มันยังเป็นแบบเป็นวงวงกวงกวงงวงอยู่เนาะ มันจะต้องมีการติดกาวนะ นี่แก้มที่มันแบบมันเป็นรอยจมจากการที่ว่าเราดึงไหมอ่ะ ก็ให้เรา ใช้ อะไรงัดขึ้นมาเนาะ tweezer ก็ได้ปลายเข็มก็ได้เนาะ แล้วเราก็ติดกาวนะคะ กาว เราจะใช้กาวเป็นตัวนี้เนาะ ใช้ตัวไหนก็ได้ นิดเดียวเนาะ อันนี้แอบออกไปเยอะนิดนึง แล้วก็จะเขี่ยเนาะ มันเยอะไป เอาออกนิดนึง เนาะ พอได้อย่างนี้แล้วนะ เราก็จับ นี่ อันนี้ จับลิ้นลงมา แล้วก็ ใช้ นี่เห็นไหม ใช้เข็มที่มีความแหลมนะคะ กลัดเขาไว้นะ นี่ เพื่อบังคับให้กาวมันทำงาน เหมือนแบบเข็มหมุดอะเป็นแทนมือเราจับเนาะ แล้วทีนี้ลิ้นมันยังไม่ชิดกัน กาวตัวเนี้ย ถ้าคนที่ใช้กาวที่แห้งไว เซ็ตตัวไวแห้งไว อย่าช้าแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วลิ้นมันจะเป็นรูแบบนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่แห้งนะ นะก็เลยลีลาได้ ให้เราค่อยๆใช้ tweezer นี่ บีบให้ลิ้นเขาติดกันเนาะ นี่ ติด มันจะติดตามกาวนะคะ นี่ เพราะว่ากาวมันอยู่ด้านในเนาะ นี่เห็นไหม เริ่มเป็นร่องลิ้นแล้วเห็นไหม นี่ ประมาณนี้นะนี่ได้แล้วนะคะ ส่วนแล้วก็ตัดเส้นปาก แล้วแต่เราได้เลยว่าเราอยากได้เส้นแบบไหนเส้นยาวเส้นสั้น เส้นโค้ง เส้นยิ้ม เนาะ นี่ นี่ ถ้าดูไกลๆมันก็จะเป็นลิ้นแบบ ลิ้นเอียงๆนิดนึง นะคะ พอเวลาเราแบบว่า พอเวลาเรา ลงสีชมพูสีลิ้นอ่ะเขาจะสวยจะดูเนียนกว่านี้นะคะ จะดูแบบว่าเป็นรูปลิ้นสวยงามแล้วไปเป่าลมก็ยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะเป่าลมร้อนนะคะ ตรงนี้มันจะมีกาวอยู่ด้านล่างให้เราปาด ให้ลิ้นมันเรียบเนียนเนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ไปทำตามกันได้เลยเนาะ เป็นคลิปที่เพื่อนๆหลายๆคนเลยที่ อยากได้คลิปเนาะอันนี้มาแวะมาทำให้นะ โอเคประมาณนี้นะคะไปตัดเส้นกันเองตาม ที่เราชอบได้เลยเนาะเส้นก็จะอยู่เหนือปากตรงนี้เนาะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย